มา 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 มันมา มันมา โอ้ ปาด บาดนี้เกือบโล ขาดอยู่ 2 ขีด ปึ๊บ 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 คักครับ พุ้นอะ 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 เออ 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 เออ
บอยไฟ เบิ่งดู บอยไฟเอ้ย
โอ้ย
บาดที่นี่บ่ทันปลา บ่ทัน คันแม่นข่อยได้เป็นโลเลยล่ะบาดนี้
โอ้ย อันนี้ก็เป็นโลเลยเลยยายเอ้ย ถ้าไม่ทันน่ะ 2 โลหมดแล้ว
ว่าหัวดีกว่าเมีย หูแท้ปลาแล้ว
สวัสดีครับ พบกับผมเป๊กอิสาน อ้อยต้อยครับผม มื้อนี้นี่มาลงมาหม่องเก่าแล้วครับ น้ำบกลงหลายเติบครับ นี่มาอยู่หม่องยายเราถืกหม่องปลาหลายๆ ครับผม นี่ครับ โอ้ย ออกจนได้
โอ้ย เบิดกำลังก็เป็นเด้อ
โอ้ มีแต่ตัวใหญ่ๆ ครับ สามตัวพุ่นครับ มื้อนี้มาพร้อมฝนครับ ฝนตก ฝนรินปอกแป๊กอยู่นะครับ นี่ครับ พุ้นอะ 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 เบิ่งดู เบิ่งดู พุ้นอะ พุ้นอะ โอ้ย บัดนี้ปลาบักแปบครับบัดนี้ มีป่นปลาสร้อยนำตัวหนึ่ง มันมากันเป็นหมู่เป็นกลุ่มครับ เบิ่งครับ เพิ่นอยู่ในของนี่ โอ้ ปลาอย่างใหญ่ๆ ล่ะยาย ปลาตะเพียนตินี่
ปลาตะเพียน
โอ้ เนี่ยปลาตะเพียนตัวบักใหญ่ครับ
ปลาตัวฟ้าวเหรอลูกพี่ เออ ปลานี่คือฟ้าวว่ะ
นี่ครับ เบิ่งหนึ่งหันน้ำอยู่พุ้นครับเนี่ย อยู่ซื่อนิ้วผมชี้นะครับ น้ำอยู่สูงเติบครับ อันนี้น้ำบกลงหลายครับ อย่าว่ามีตัวเดียวอยู่นี่นะ อีหลี
ตัวเดียวไหม เอา ฟ้าวก็เป็นเนาะ
โอ้ย อย่าฟ้าวย่านกล้องไว้แม่นล่ะ
ไม่ใช่กว้าง ตื่นกล้องแล้ว ยังว่าบาดได้ตัวเดียวกับฟ้าวแล้วบัดนี้ ตื่นกล้องแม่ปลาแม่ เออ
ไปแล้ว ไปแล้ว
ออกไปข้างนอก โอ้ย เต้นออกเบิด
สองตัวเต้นออกไปเบิดแล้วครับ
ยกบ่ไหวอะ
เมื่อยแล้ว
บ่แม่นมันมี มันผวม มันอยู่เกี่ยวน้ำพุ้น
อ๋อ มันน้ำอยู่หม่องน้ำมันแห้ง
โอ้
ย 3 บาทนี่แหละพ่อตาถึงจะเต้นออกนะคะ มันรู้ยาย
โอ้
สองตัว
สองครับ
แต่ว่าปลาสร้อยตัวใหญ่เด้อนี่
โอ้ ปลาต่อตัวใหญ่อยู่ครับ
ตัวนี้ตาเอ้ย เจ้าแต่ปลาสร้อยหลาย
นี่ครับ อันนี้เพิ่นใส่ไว้ในอันนี้เนาะพี่ เบิ่งนะครับ มีแต่ตัวใหญ่ๆ ครับ
ตางเอาไปของหนึ่งหรือ
โอ้
เอาของหนึ่งแล้ว ย้ายมาบางเที่ยงเอาไปของหนึ่งแล้ว
เอา
เต้นโพใส่กล้องนี้เป็นหยัง เออ
ครับ ดิ้นดอบแดบดอบแดบดอบแดบ <laughs> จะปลาน้อย
ปลาแปะ เอา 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 แม่นรู้ไหมว่าแฟนยายอยู่นี่ได้ค่ะ
มาบ่นี่ก็ได้ดอก มันโตนลงขั้น
ได้
สะดุ้งมันสิตกนี่แหล้ว
เจ้
เออ มันสิเอา มันสิมานำสะดุ้งนี่แหล้ว
เอาเลยครับ
แม่นอยู่ครับ มันเกี่ยวสะดุ้งไว้มันได้
โอ้ ออกไปแล้ว
โอ้ย หลาย ได้สามตัว เออ ออกเบิดลูกพี่หลานเอ้ย
ได้ยินแต่เสียงตามนะ
บ่ มันอยู่ บักโมกำลังสิไปช่วยมันออกก่อน
ช่วยมันอยู่ มันกัดว่างออกก่อน
เป็นที่ระลึกไปโรงเรียน สะดุ้งสร้างขาดแต่
มันบ่เป็นตาเอาดอกครับ มัน โอ้โห มันปลาใหญ่นะครับ มื้อหนึ่งหั่นปลาใหญ่เข้าสะดุ้ง มีผู้ใดกล้า โอ้ มันบ่โดดอะ เฮ้ย น้ำส่ำนี้ครับ พอดี ก็ถืกหลายคนอยู่ครับ พุ้นน่ะ พุ้นน่ะครับ เบิ่งฝั่งพุ้นดูพุ้นน่ะ พุ้นครับ เห็นบ่คักครับทุกคน พุ้นน่ะครับ เป็นโลครับ พุ้นน่ะ โอ้ย เสียดายครับ มันอยู่ไกลนะครับ มันถ่ายเอาบ่ได้ครับผม ได้แต่อยู่ใกล้ๆ นี่ครับ
โอ้ย หม่องนี้ก็ป้องนี่
หม่องนี้กระโดดคือกันเหรอวะ
โดด โดดออกหมด
มันจะโดดออก พุ้นอ่ะ 2 บาท 3 บาทได้โลหนึ่ง ประมาณครับ ภาพอาจจะมืดจักหน่อยครับผม เพราะว่าบรรยากาศมันฟ้าครึ้มครับ ฝนตกรินปอกแป๊กอยู่เนี่ย บะ ปลาใหญ่อย่ามาหาหมุนขาคนอยู่รอนี่เด้อ <laughs> ตื่นเด้อ
ตำ มันบ่หมุนซื่อเด้ ตำตึงไปแล้ว
<laughs> ล่มทวนมันก็ได้เบิ่ง โอ้ เพิบ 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 โอ้ย
แบบนี้แม่คือออกรถไปจม
โอ้ มันอยู่เปลวน้ำ มันลงไปบ่ได้
พุ้นน่ะ
ส่ำนี่ก็ภูมิใจแล้วล่ะ
โอ้ย
บ่ต้องเอาเทื่อละโลดอก มันดึงบ่ไหว น้ำฟองบ่มีจักเทื่อเลยนะ
มา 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 มันมา มันมา โอ้ ปาด บาดนี้เกือบโล ขาดอยู่ 2 ขีด <laughs> นะครับ เบิ่งบรรยากาศมื้อนี้ ฝนครับ ฟ้าครึ้ม แดดบ่ออกครับมื้อนี้ ว่าแม่นปลาสิบ่ถืกครับ ตั้งแต่มื้อเช้านี่ผมเลยบ่ออกมา ว่าแม่นน้ำมันยังหลายครับ น้ำมันบกลงหลายเติบ มาเร็วก็ไปเร็วครับ น้ำแบบนี้ เบิ่งครับ เบิ่งครับ
ยังบ่เต้นพอคือของคนนี่เนาะ
ปิ้นออกไปเบิด แต่ออกหลายก็ได้
มันสิโง่ มันตื่นสะดุ้ง มันสิโง่ขึ้นมาง่ายบ่เนาะ ปลาตัวนั้น
ปลาบักแป๊บครับ อยู่ทางบ้านผมมัน อันปลาคือจั่งปลาทูเนี่ยครับ เพิ่นเอิ้นปลาบักแป๊บครับ แต่ว่าทางอื่นสิเอิ้นปลาหยังก็คอมเมนต์มาได้เด้อครับ บางเทื่อผมก็อาจสิบ่รู้ครับผม
บ่นะ
เป็นปลาคือจั่งปลาทูครับ เกล็ดน้อยๆ หางเหลืองๆ ครับ เบิ่งครับ เบิ่งครับ อย่าว่าบัดนี้ฟ้าวเด้อ
ข่อยมาแต่หาดนี่บ่ทันได้ลงพุ่นแหม
ฟ้าว <laughs> มันมาเป็น มันคือจั่งมันมาเป็นคลื่นน้ำครับผม บาดสิมามันก็สวดมาบาดเดียวครับ ปึ๊บ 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 คักครับ พุ้นเด้อ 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 เป็นโลครับ โถ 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 คักครับผม
ตั้งโดนแล้ว
โอ้ย กูย่านกูเด็กน้อยได้เหยียบกูอยู่ลูกพี่กูก็
โอ้ย สมอยู่ มันก็เต้นดีตัวนั่นแหละ มันยก มันปลาขึ้นตั้งหาตั้งไกลทั้งโดนเด้อ ไม่ใช่กว้างมันไกลกว้างที่ใดหรอก
นะครับ
มันบ่ทันแล้ว เบิ่งคนยกกันแต่พ่อพ่อ
เดี๋ยวเตะ โอ้ย บัดหมากูบัดบ่กินแม่
ไปแล้วครับ โดดแล้ว โดดแล้ว โอ้ย
มันบ่มาเข้าสะดุ้งเฮา มันไปทาง
โอ้ มันเข้าไปทางกลางๆ มันติดตา
พระเอกหมอลำมาแล้ว
ผู้เปลี่ยนมาฮอดแล้ว
ของพ่อตาน้ำล้นของกันเต้นว่าคักได้หนังอ่ะ
โอ้ อีกจักรอบดูลูก โอ้ อีกจักรอบดูลูก
โอ้ นะ แม่นบ่โพก็ได้หลายครับ พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ นี่ครับ นั่นครับ นั่นครับ บ้า โอ้
ผ้าปูอยู่ไส โยนลงมาให้แน่ลูกพี่
รถบ่ได้อยู่นี่พุ่น รถอยู่ในพุ่น นะครับ
เอาห้อยไว้ก่อน
ฮะ หากินมา มาเปลี่ยน
โอ้ย บ่เปลี่ยน บ่เปลี่ยน
เอา บ่เปลี่ยนเลย
เออ ไว้ก่อน
ขามันถืออยู่
ขามันหัก ขามันหัก ต้องเปลี่ยน
โอ้ พอดีแล้ว บ่ต้องหักมือมัน
เออ เออ บ้า โอ้ย โอ้ โผล่มาแต่ละบาดครับ พุ้นน่ะ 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 โท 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 โท
เจ้าเอาถุงปุ๋ยมาบ่ล่ะตา
มา
แต่เสียดายครับ ทางอื่นเนี่ยมายกนำบ่ได้ครับ
มันล้มลงเลย ข่อยบ่อยากกินจริงเลยบน
เจ้าบ่เอากินไหม เจ้าสิลงจังไหน
ฮะ
กินบ่ไหม เจ้าสิ
เอา ข่อยบ่ได้ยกนะ
เอา เจ้าไปกินข้าวแหม ถุงปุ๋ย
เออ ข่อยยกเปลี่ยนก็ได้ มันบ่ยากดอก ผมพวกเสียข่อยนี่แหละ แก้เสียแม่นออกก็ได้ตัว
เออ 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 เออ
บอยไฟ เบิ่งดู บอยไฟเอ้ย
มันบ่ได้ยินแล้วข่อย
ปาติโท ปาติโท
ตั้งเสียตัวนี้ อันนั้นมัดขึ้นเอว มัดขึ้นเอว
มาแล้วครับ โดดแล้วครับ โดดแล้ว โดดอีกแล้ว <laughs> แต่ว่าโดดออกครับ
ได้น้อยบาดนี้
<laughs> น้อยลง น้อยลงแล้วครับบัดนี้ เอ้ย ว่ามันบัดนี้สิขาด มันบ่ขาดด้วยครับ ยังมาเติมครับ พุ้นนะ พุ้นนะ พุ้นนะ
จ้า ลงมายกทางใต้เถอะล่ะ คันบ่ถืกอะ
ต่อไปนี้ได้อยู่ ได้แค่บาท 2 บาทอยู่
โอ้ มันก็ได้อยู่ มันถืกอยู่ ยกหั่นน่ะ
ถืกอยู่ก็ยกอยู่หั่นล่ะลูก
ใส่ใส่ก็ใหญ่มาแต่ใส่ตัวมัน
เบิ่งดูครับ เด็กน้อยครับ เพิ่นเขามายกครับ เด็กน้อยอายุน้อยกว่าผมนะครับ แต่ว่ายกสะดุ้งเก่งๆ ครับผม พุ้นนะ พุ้นนะครับ ก็สร้างอาชีพครับ ให้วันหยุดครับ มื้อนี้เป็นวันเสาร์ครับผม โอ้ มื้อนี้วันอาทิตย์ครับ บ่แม่นวันเสาร์ มื้อนี้วันอาทิตย์ครับ เป็นอาชีพให้เพื่อไปโรงเรียนครับผม
มันคว้าแล้วกันไป
ใช่ละ
จะอ่อนไหมล่ะนั่นน่ะ
เออ ออกเบิดของหยังเนาะบาดเนี่ย
นั่นมันบ่ขึ้นนะ
ของ
นั่นขึ้นมันบ่ ปลาบ่ออกไปนั่นเด้ นะ มันเป็นบาทนะ ถึงเขา แบบนี้บ่ขึ้น
เจ้าตั้งไปทางนี้เลย
เออ ข้อยรู้อยู่หม่องตั้งอะนะ
ก็สิลุกขึ้นบ่ บ่ขึ้น
เออ นั่นนะ มันสิขึ้นยามนี้ เดี๋ยวก็ตั้งแม่มันเถอะ บ่แม่นลุยไปใส่หำข้าเจ้าของเด้ เออ ตอแม่นหยังหลายวะ โอ้ย บัดยายเขียนยืนอยู่คือบ่มีตอ หนึ่ง สอง สาม นั่นเห็นบ่ โอ้ย บ่หมานจั่งใดเนี่ย อย่าว่าบ่หมานแหม บ่หมานปานนี้ละ
เจ้าบ่มีเมีย เมียเจ้าบ่ดี
พุ้นนะครับ
ถืกอยู่
ตายกปลาคือมาหน่อยแต่ว่า <laughs> บ่คือจั่งยายยกเถอะ
แบบมันมาสบกับมาบ่สบเนาะ ได้อยู่ อ๋อ มันยกไวโพดบ่ มันยกไวตัวเนี่ย บ่ถืกอะ
ปลาทันได้เข้า มันยกไวก่อน
เออ ปลาบ่ทันมาเทื่อ เจ้าของยกไว้แล้ว มันบ่หมานแท้ ข้าวข้อยก็บ่ยอมกินเนี่ย เอา มา 2 บาทเลยเด้อ ปลาถืกตัวเดียวเด้อ ปลาบ่เข้ามาบ่ เจ้าของอยู่ก่อนบ่เนี่ย ลมเลย
เอา เอา
สองตัว
สาม
เอาชวนไปชวนมา ตักกันไปตักกันมา โอ้ย ขึ้นสิ
ปลาแม่
เอา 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 ไปทางไหนจ้อย มันออกจากไหนล่ะ หึ มันจะมาของกูขาดเลย บ่ขาดนี่หว่า
โยกเข้าตาทัน เป็นเชือดคือของยายสมบ่
บ่ บ่มีมาแม่
ข่อยมานั่งเบิ่งซื่อกับแต่เช้าฮอดค่ำมา
อันเนี้ย อ๋อ ยกว่านี่ไง สะดุ้งบ่ทันฮอดพื้นซ้ำ
อุ๊ย อุ๊ย โอ้ย สุดยอดครับ ปลา ปลาเต้นดีดีครับ เต้นดีครับ แต่เต้นออก
มีแต่ปลาสร้อยอย่างเดียว งามพร้อม มีแต่รุ่นงามๆ เลย ข่อยตักของพ่อตาไก่นะ
มีไก่ได้สอง
อ้าว
ปลาไปบ่อนบัวอยู่
วางสั้นวาง มึงเอา วาง มึงเอานั่นขึ้นน่ะนะ มันบ่อนวางอย่างนี้น่ะ
สิขึ้นไปเฮ็ดบ้านไปซะเด้อ ไม่อันเนี่ย ห้ามไม่ได้เด้อ
มันตำ มันตำไอ้หลักนั่นน่ะ
หลักซดน้ำมาแล้วโลดเนี่ย
ลงมาหาหลักเด้อ หรือบ่เฮ็ดเลย
อันนั้นอย่างไม่อยู่เด้อ
โอ้ โต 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 โต
บก น้ำบกเร็วอยู่ ยก ของลงมาเพียจ้ะ
บ้า เริ่มมาแล้วตา <laughs> จากได้บาทละสามตัว เริ่มหลายขึ้นแล้ว
ฉันมาแปดตัวนี้ล้นเลยนะ
เอา <laughs> ว่ามาหลายเจ็ด
ของปุ๋ยท่านเอาลงมาไป
บ่
ปุ๋ยก็อยู่ในรถละ เพราะว่าเด็กน้อยมื้อนั้นคือนั้นออกมา
ได้พอกะละมังบ่ล่ะที่เอฟ
ถึงกะละมังอะ
สีเขียวเต
เออ
โอ้ กะละมังนั่นมันเป็นมันได้สองสามปีอยู่แล้ว
โอ้ย
บาดที่นี่บ่ทันปลา
อันนี้เลยคุณอ่ะ
บ่ทัน คันแม่นข่อยได้เป็นโลเลยล่ะบาดนี้
โอ้ย อันนี้ก็เป็นโลเลยเลยยายเอ้ย <laughs> ถ้าไม่ทันน่ะ 2 โลพุ่นละ
ว่าหัวดีกว่าเมีย
พูดน่ะ เห็นบ่ ตักสามเที่ยวพุ่นตัวเนี่ย เห็นบ่ ตักสามเที่ยวอ่ะ ถึงว่าบ่เป็นโลยังไง ตักตั้งสามเที่ยว
มาแล้วครับ มาแล้วครับ
ไปบ่อน ไปบ่อนบุ้มใกล้ๆ สะดุ้งยาย น่าสิเขาสะดุ้งยายเนาะ
โอ้ มันไปเขาสะดุ้งยายแต่
บ่ มันบ่อนอยู่หั่น
มันบ่อนมองไง เขาต่อกันลักไอ้
บ่อนลงไปจ้ะพี่ละ
ทดน้ำมันน่ะ อยู่หม่องลักทดน้ำมาละ
จ้า
ปลามาแล้วพ่อตา บ่ไปตั้งโดนดอก วื้อ
โอ้ย
เอ้ย มันไปวื้อออกตั้งแต่ปลายพุ่นครับ
โอ้ มาข้างๆ เลยเว้ย เอาละ ส่ำนี้ก็ภูมิใจแล้ว
ออกเด้อ 4 ทุ่มจะออกเมียเด้อ
เขาบ่เฮ็ดปลา เขาบ่เฮ็ดปลาส้มเอา
เขาเฮ็ดหยัง
บ่เอาไปเลย
ปลาแดกอย่างเดียว โอ่งใหญ่เห็นกึ่งใส่เลย
ไปใส่ปลาแดกนั่นแหละ
ศาลากลางฮ่มบ่อยากเมือเลยแหม เชียร์อย่างเดียวแหม ผู้อาจจะรู้เจ้า
เอาไปยังพูดบัดนี่
เอาไปยกมาหัก 3 บาทได้ปลาตัวนี้ตัวนึง คือหมู่เพิ่นน่ะ คืออยู่นี่ แต่หันบ่ค่อยถืก
ยายกว้างไป ยายขุนไปไสบัดนี้
ยายขุนก็นั่งเฝ้าอยู่หั่นละ คันยายขุนยกก็ต้องสิแค่อยู่
แล้วได้หลายแล้ว
ยายกว้างบ่เห็น
นี่นะครับผม คลิปนี้ก็สิขอพักไว้แต่เพียงแค่นี้ครับผม เดี๋ยวถ้ามาเบิ่งอันคลิปต่อไปครับผม เพราะว่าคลิปนี้เดี๋ยวผมสิเอาเข้าไปไว้บ้านก่อนนะครับผม นี่แหละครับผม คันมักคลิปนี้นะครับ ก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์แหน่เด้อครับผม ที่สำคัญคอมเมนต์ไว้นำครับ เพื่อจะได้เป็นกำลังใจให้กับผมในการทำคลิปต่อไปครับผม สำหรับมื้อนี้ สวัสดีครับ
เตรียมของแล้วตัวนี้